ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะคะ เราก็จะวางไปคราวนี้ ดอกเราสามารถใส่ได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่ามันต้องดูว่าพวงเรามันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็จะใส่เยอะเพราะเดี๋ยวมันหนักเกินไปคราวนี้ เดี๋ยวเรามา ยิงกาวบางส่วน กันว่า มันจะหลุด ยิงบางจุด เอาแค่แบบพองามก็พอ มันจะได้ไม่งอกแงกงอกแงก กาวแห้งแล้วแข็งแรงแล้ว นี้นะคะ อันนี้มันเป็นไซส์ดอกเล็กเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่ว่าเราใช้จำนวนดอก เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเย็บติดตรงนี้เลยนะ เย็บเนี่ยให้มันทะลุ ไปที่พวงด้านล่างเลย เนี่ยพวงด้านล่าง มันจะเย็บยากหน่อย ที่พวงด้านล่างเลยนะ แล้วเราก็เย็บทะลุอันนี้ขึ้นมา เราก็ดูให้มันอยู่ใกล้ๆกันกับตัวเนี้ย มันจะได้ผูกง่ายๆ วางตำแหน่งให้เหมาะสม แล้วเราก็มัดก่อน เพื่อให้มัน อยู่สักจุดหนึ่ง ให้มันมั่นคงสักนิดนึง แล้วเราเดี๋ยวค่อยไป มัดตรงจุดอื่น คราวนี้เราก็ อันนี้เราก็จะติดกาวนะคะ เนี่ยหางด้ายพวกนี้ติดกาว แล้วเราก็รอกาวแห้งกาวเย็นก่อนสักครู่หนึ่ง โอเค แล้วเราก็มาดูจุดอื่นที่เราจะเย็บ เพราะเย็บอันเดียวอ่ะมันจะไม่อยู่ แล้วเราเย็บตรงนี้ เย็บตรงนี้ ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วเราก็ยิงกาว แล้วก็รอกาวแห้งสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดนะ แล้วเราก็มาอีกฝั่งหนึ่ง เย็บติดกับตัวพวง เดี๋ยวมันไปทิ่มโดนดอก แล้วก็มัด ทุกอย่างมั่นคงแล้วเราก็มาจัด ให้ดอกมันตั้งขึ้น ได้แล้วนะคะเรียบร้อย มันจะประกอบยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันเป็นลวดเนาะ มันเป็นลวดมันก็เลยจะยากนิดนึง คิดว่าพอใช้งานได้แหละ ถ้าใครไม่ชอบยาวๆแบบนี้อย่างที่บอกนะคะ ลด ขนาดชั้นมันได้ ชั้นที่เราพลิกไปพลิกกลับตรงเนี้ย บางคนอาจจะต้องการโชว์ดอกเยอะๆ หมายถึงโชว์เนื้อดอกเนื้อกลีบอย่างเงี้ย ไม่ต้องการเขียวๆเยอะก็สามารถลดได้นะคะ ปรับได้นะคะแพท เพราะทุกอย่างที่สอนคือแนวทางนะคะ เป็นแนวทางให้นะ ข้างหลังก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น ช่อเอื้อง ลองทำดูนะคะ พวงนี้ก็ขนาดกำลังพอดี